ที่นี่มันที่ไหนอะ แล้วมันเข้ามาได้ยังไงอะเนี่ย แต่ว่า ถ้าไม่มีใครอยู่ จะตามกลับแล้วนะคะ ไม่รบกวนแล้วค่ะ มันที่ไหนเนี่ย มาตั้งนานไม่เคยเห็นเลยอะ
เฮ้ย
ว้าว อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะหนูกลัวแล้วค่ะดูต่อไปนี้หนูจะไม่มาอยู่ที่นี่อีกแล้วแล้วหนูจะก็ได้ถวายของที่ทำสังฆทานด้วยนะคะอย่ากลัวอย่ายุ่งยุ่งเลย
เนี่ย ฉันไม่ใช่เจ้าที่นะยะ จะมาถวายของให้ จะตกใจทำไมฉันก็กลัวตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ
เข้ามาทำไมอะคะ
เดี๋ยว ไม่ต้องกลัว เดินมาทางนี้ หน้าตาสาสวย Stand up please please เอ๊ะฉันอยากจะรู้ซะเหลือเกินว่า จู่ๆเธอเข้ามาอยู่ในเรือนฉันได้อย่างไร หน้าตาสะสวย หน้าตาเธอเหมือนอดีตนางงามชื่อหมิงสุนิสา
ชลิสาบุญครองทรัพย์ค่ะ
หมิงชลิสาบุญคองเปรมใช่ไหม
บุญครองทรัพย์ค่ะ
ตะหลังซับไม่มีแต่เปรมเดินตามตลอดเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เมื่อกลางวันเห็นหิ้วข้าวกล่องผัดกะเพราเดินตามต้อยต้อยต้อยเลยนะคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นก็สวยใช่ไหมชลิสา
อย่าไปเทียบเลยค่ะเพราะว่าหนิงเขาสวยจะแย่
ใช่ เขาสวยมากสวยจนเลือกไม่ถูกเพราะมีผู้ชายมาติดพันเยอะแยะเลยใช่ไหม
ไม่มีหรอกค่ะพูดเรื่องอะไรกันนะคะ
นม นม นม
ทำอะไรอะคะ
ไม่ใช่แบบนั้นฉันหมายถึงแม่นมนม นี่ ตกลงฉันเป็นคุณหญิงหรือยังไงเนี่ย แต่งตัวก็ดีเลิศกว่าฉันนี่แม่นมอ้าว นี่รองเท้าฉันก็ไม่มีโอ้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันจะให้แม่นมเนี่ยนะ เอาเธอเนี่ยนะไปแต่งตัว ใส่เสื้อผ้าสวยๆนะและชื่อเธอเนี่ย มันชื่ออะไรนะเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
เชอแตมค่ะ
เชอแตมมันจะเลือกยากเรียกไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ให้เธอแต่งเป็นชุดไทย สวยๆให้เหมาะกับกุลสตรีไทย
ค่ะ
รู้จักคำว่ากุลสตรีไหมจ๊ะ
แปลว่าอะไรอะคะ
กุลก็แปลว่าหมู สตรีก็แปลว่าหญิงกุลสตรีผู้หญิงแบบหมูหมูอะจ๊ะ
หนูเหมือนผู้หญิงหมูหมูเหรอคะ
ค่ะ เอาอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเธอว่าเป็นพระพึง นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ดีมาก
ครับพลึง
อ่ะนม โอ้คนใช้ที่บ้านฉันเอง
อ๋อค่ะ
แต่งตัวไฮโซกว่าเจ้าของอีก อ่ะเร็วมาช่วยแต่งตัวอ่ะนี่นะ
ค่ะ
อันนี้
ต้องใส่อะไรอะคะ
ต้องใส่ไอ้มงกุฎเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
คะ
มันต้องใส่อย่างนี้ปะคะ
ใช่ค่ะฉันจะบอกว่าใส่ผิดนะเป็นแบบนี้ เธอเคยใส่ใช่ไหม
ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
มงกุฎที่เธอเคยใส่อ่ะเธอเอาไปจำนำใช่ไหม
ไม่นะคะอยู่บ้านค่ะ
ยังอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ใส่ปลอกแขนกระจังแขนใส่
ค่ะ
ดี
ใส่ไม่ได้อะค่ะ
เดี๋ยวจะช่วย
ช่วยด้วยได้ไหมคะ
ฮะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะขอสวยแป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ คนสวยอันนี้หล่นแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะคะใส่อย่างนี้ดีไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวดีๆค่ะ เอาหนังยางเกี่ยวไว้นะคะเกี่ยวยังคะ
อีกรอบได้ไหมคะ
ได้นี่ ตุ้มหูค่ะ
ค่ะ
ใส่ได้ยังคะ
ใส่ได้แล้วค่ะ
ซอยไว้แป๊บหนึ่งนะแม่นมแม่นมเถอะไปทางนู้นนะคะอย่าบังน้องครับ
อันนี้มันเต็มยศไปไหมคะ
มันต้องสวยค่ะเป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
นี่ อันนี้นี่
ค่ะ
เดี๋ยวไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
โอ้ เดี๋ยวนะคะ
ใจเย็นๆค่ะไม่เป็นไรค่ะมาดิฉันใส่ให้นะคะ
นี่จะให้หนูแต่งทำอะไรอะคะเนี่ย
เอากุลสตรีไทยเธอจะได้สวยเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งพอมันครบเซตแล้วมันจะดูสวยนะคะ กรรมการเขาจะได้เห็นนะคะนี่
ให้หนูทำอะไรอะคะ
นี่
พอแล้วก็ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ค่ะ
เธอต้องลำไทยให้ได้นะเพราะคุณหลวงก็ชอบลำไทยรู้ไหม ค่ะ
งาม งดงามมาก
นี่มันอึ่งอ่าง
สวยงาม
ตัวเขียด
ไม่ใช่
อย่าพ่นไฟใส่หนูนะคะโอ๊ยคุณหญิงคะ
ไปไหน
คุณหญิงคุณหญิงคะคุณหญิง นี่ตัวอะไรอะคะในชาติหนูมันไม่มีแบบนี้ค่ะ
ช้าก่อน เจ้าถือดีอย่าง ขึ้นมาในเรือนของข้าฝนก็ไม่ตกคางคกออกมาได้ยังไงเนี่ย เจ้าเป็นใครบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
คุณหลวง
ฮะ
คุณ
นี่คุณหลวงใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้อง
คุณหลวง
ตายแล้วไปสัญญกรรมที่ไหนมาแม่จำไม่ได้เลยลูก
ท่านแม่ครับ หลบไป
อ๋อ
นางผู้นี้คือใคร
พับพลึง
นี่เธอเป็นคนหรือว่านางฟ้ากันแน่
คุณหลวงเหรอเจ้าคะ
โปรดเข้ามาหาฉัน
สักครู่เจ้าค่ะ
ผิด
พระพึงพระพึง พระพึงเวลาเขาไปหาคุณหลวงนะคลานอย่างนั้นไม่ถูกต้อง
ทำไมคะ
ดูหม่อมแม่ ต้องคานอย่างนี้
นี่คือกุลสตรีไทย
ถูกต้อง
ต้องคลานอย่างนี้เลยเหรอคะ
เธอต้องคลานแบบหม่อมแม่ของฉัน
หนูจะลองดูนะคะ
ถ้าเธอทำได้รับรองว่าคะแนนพรั่งพรู
โอเคค่ะ
เสียงโหวตจะถล่มทลาย
ทำสิคะ
ดีมาก
อย่าไปไกลสิคะคุณหลวงหนูตามไม่ทันเลยค่ะ
<laughs> คุณหลวง
โธ่ นี่หรืออดีตนางไทย
เขาทำได้ทุกอย่างค่ะเพื่อเงินค่ะ
อ่ะ ลุกขึ้นมา เธอชื่ออะไร
ชื่อพลับพลึงค่ะ
พลับพลึง
ค่ะ
แม่คุณเอ้ยช่างงามยิ่งนักเธออยากจะอยู่บนเรือนฉันไหม
อยากค่ะ แต่ว่าถึงแม้จะเห็นพระพลึงแต่งตัวโก้เก๋ขนาดนี้เนี่ยนะคะพระพลึงก็มีความเป็นไทยสูงเหมือนกันค่ะถ้าอยากจะมาสู่ขอพระพลึงก็ต้องมีสินสอดทองมั่นให้ครบนะคะ